สวัสดีค่ะ Topsib เบียน ในชีวิตประจำวันของเราคงคุ้นเคยกับสัตว์เลี้ยงอย่างน้องหมาน้องแมวใช่ไหมล่ะ ทุกคนเลยอาจจะคาดไม่ถึงว่าสัตว์ชนิดอื่นๆ มีพฤติกรรมประหลาดที่ทำให้เราต้องอึ้งขนาดไหน วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปพบกับความน่าทึ่งที่บรรดาสัตว์ทั้งหลายเขาทำกัน รับรองได้ว่าถ้าได้เห็นแล้วต้องร้องว้าว หูยฟังแค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้ว เอาเป็นว่าตามเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่คือ TopSibBox กล่องขนมแสนอร่อยส่งตรงจากญี่ปุ่น ใน TopSibBox ขนมแต่ละอย่างมีเอกลักษณ์และอร่อย เช่นคิทแคทมะม่วง คิทแคทราสเบอร์รี่ cookie and cream หรือเบอร์เกอร์ DIY ทำเอง และอื่นๆอีกมากมาย yum กินตอนดู Netflix ในออฟฟิศหรือเป็นของขวัญให้คนที่คุณรัก มันต้องมี ในแต่ละเดือนแล้วจับคู่ขนมมีเอกลักษณ์และรสชาติใหม่ๆ ใน TopSibBox ด้วย ดังนั้นสั่งซื้อกล่องของเราผ่าน LINE @topsib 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 ลิงก์ใต้ description มาเพื่อหิน ถ้าเงินเป็นสิ่งมีค่าสำหรับมนุษย์ หินก็เป็นสิ่งมีค่าสำหรับเพนกวิน จากการสังเกตพฤติกรรมของนกเพนกวินอาเดลีบนเกาะรอส ทวีปแอนตาร์กติกาเป็นเวลา 5 ปี ก็พบว่านกเพนกวินเพศเมีย จะเป็นฝ่ายออกไปหาหินมาทำรัง แต่บางครั้งถ้านางหาหินไม่ได้ ก็จะใช้กลวิธีแยบยลด้วยการบุกรังหนุ่มโสด แล้ว featuring ซะเลย จากนั้นก็ขโมยหินกลับบ้านไป นับเป็นกลยุทธ์ที่เรียกได้ว่าทุ่มเทสุดๆ ที่สำคัญนางจะเลือกเข้าหาเฉพาะเพนกวินหนุ่มโสดเท่านั้น เพื่อป้องกันการทะเลาะวิวาทกับคู่ของเขา เคยมีรายงานว่านางขโมยหินมาได้ถึง 62 ก้อน ภายใน 1 ชั่วโมง อย่างไรก็ตาม ผู้เชี่ยวชาญยังไม่ปักใจเชื่อ ว่าแม่นางเพนกวินจะยอมพลีกายเพื่อหินจริง ๆ เราอาจจะเข้าใจผิดไปก็ได้นะ ก็นะ เป็นมึงกับน้องเพนกวินเหลือเกิน ชักใยบนหัว นักท่องเที่ยวพบละมั่งตัวนี้เดินไปเดินมา ขณะที่พวกเขากำลังท่องเที่ยว ภายในสวนสัตว์ซาฟารี ในบอตสวานา สร้างความประหลาดใจแก่ผู้พบเห็น เนื่องจากมีสิ่งแปลกปลอมติดอยู่บนเข่าของมัน โดยคาดว่าน่าจะเป็นถุงพลาสติก จึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อหาทางช่วยเหลือ ผ่านไป 4 วัน สิ่งที่อยู่บนเข่าเจ้าละมั่งยังอยู่ดี แต่พอเข้าไปใกล้กลับพบว่าจริงๆแล้ว นั่นคือใยแมงมุมที่พันเข่าของมันอยู่ แถมยังมีเจ้าสไปเดอร์ 2-3 ตัววิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนาน ส่วนเจ้าละมั่งก็ยังไม่เดือดร้อน กลายเป็นเรื่องโอระพ่อไปซะอย่างนั้น ที่จริงแล้วละมั่งบางตัวก็มีใยแมงมุมพันเขาอยู่บ้างเป็นเรื่องปกติ แต่ไม่เคยเห็นตัวไหนที่โดนชักใยจนหนาขนาดนี้ เอาเป็นว่าถ้า happy ที่จะอยู่ด้วยกัน ก็ตามสบายไปเลยจ้า เราขอดูอยู่ห่างๆก็พอ กบวูฟเวอรีน หลายคนคงเคยดูหนัง X-Men และก็ต้องรู้จักวูฟเวอรีนกับกรงเล็บอันโด่งดังของเขา แต่ใครจะไปเชื่อว่ายังมีของจริงที่ท้าทายให้ตะลึง นั่นก็คือกบขนดกที่สามารถกางกรงเล็บทะลุผิวหนังออกมาได้ แบบไม่ต้องอาศัยเอฟเฟกต์จนได้รับฉายาว่ากบวูฟเวอรีน โดยกบชนิดนี้มีถิ่นที่อยู่อาศัยในแคเมรูน ดูภายนอกก็เหมือนไม่มีพิษมีภัย แต่อย่าให้ถูกคุกคามจนมุมล่ะ ไม่อย่างนั้นเจ้ากบจะกางเล็บที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวหนังออกมา พร้อมท้าชนทันที นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าเล็บที่ทะลุออกมานั้นเป็นกระดูกที่ไม่มีเคราตินเคลือบ ส่วนอาการบาดเจ็บที่ผิวหนังจะหายไปได้เองเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แม้พฤติกรรมจะดูดุดัน และไม่น่ามีใครกล้ามาแหย่มขนาดนี้ แต่จำนวนประชากรกลับลดลง เพราะถูกรุกรานที่อยู่อาศัย สุดท้ายแม้กบจะโหดแค่ไหน ก็แพ้มนุษย์อยู่ดีสินะ เฮ้อ ปลอมเป็นสาวเนียนๆ การโชว์แมนจีบสาวในบรรดาสัตว์ทั้งหลาย เป็นเรื่องที่พบเห็นได้ทั่วไป เช่นเดียวกับเจ้าหมึกทะเลสีสวย เมื่อตัวผู้พบกับตัวเมียก็จะอวดสีสันลวดลายอย่างเต็มที่ แต่ลวดลายที่อวดนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์ แหมก็สมเหตุสมผลอยู่นะ เจอคู่ปรับกับเจอสาวใจเหมือนกันได้ยังไง แต่ถ้าเจอสองอย่างในเวลาเดียวกัน มันก็คงต้องใช้คนละครึ่งแล้วล่ะ เมื่อหมึกหนุ่มกำลังโชว์ลายสวยกับหมึกสาว แต่หันไปอีกข้างกลับเห็นตัวผู้อีกตัวว่ายอยู่ใกล้ๆ ด้วยความไม่อยากให้มาเกี่ยวซ้ำซ้อน เจ้าหมึกหนุ่มตัวกลางเลยกลายร่างอีกครึ่งให้ดูเหมือนผู้หญิง เพื่อให้ตัวผู้ที่เพิ่งเข้ามา เข้าใจว่าเพื่อนสาวสองตัวกำลังเมากัน จะได้ไม่เข้ามาขัดจังหวะ ไม่ถูกจับได้ก็แล้วไป เพราะถูกจับได้เมื่อไรสองหนุ่มต้องมีวางมวยกันแน่นอน ดื่มเพื่อไปต่อ ใครที่ไปสวนสัตว์แล้วเห็นยีราฟดื่มปัสสาวะกันเอง ก็อย่าเพิ่งตกใจโวยวายว่าสวนสัตว์ไม่ยอมบริการน้ำดื่มให้น้องคอยาว จนน้องต้องไปดื่มฉี่ ที่จริงแล้วนี่เป็นการแสดงความพอใจในเพศตรงข้าม เมื่อยีราฟตัวผู้เข้าไปจีบยีราฟตัวเมีย ถึงรู้แล้วว่าสาวน่าจะสนใจ แต่ก็ต้องทดสอบความชั่วด้วยการสะกิดด้านหลัง เพื่อให้ตัวเมียปัสสาวะออกมา จากนั้นตัวผู้ก็จะลองชิมดูว่าสาวคนนี้โอเคกับเขาไหม เพราะในปัสสาวะยีราฟตัวเมียจะมีกลิ่นเรรสที่มาจากฮอร์โมน ซึ่งเป็นตัวบ่งบอกว่าพร้อมจะไปต่อกับหนุ่มคนนี้ ไม่งั้นถ้ามโนไปเองก็อาจโดนเตะได้ และเมื่อสำรวจจนแน่ใจว่าสาวเล่นด้วยก็จะรุกเพื่อสานสัมพันธ์ต่อ แหมเพิ่งรู้นะว่าแม้แต่ยีราฟก็ไม่อยากเสียฟอร์มเหมือนกันนะ แย่งตำแหน่งพ่อ สิ่งที่เห็นผิวไหวเป็นสีสันสวยงามใต้ท้องทะเลลึกนี้คือ ปลิงทะเลตัวแบนที่มีสองเพศในตัวเดียวกัน แต่มันก็ยังคงต้องอาศัยการผสมพันธุ์เพื่อขยายเผ่าพันธุ์อยู่ดี แล้วทีนี้ใครจะทำหน้าที่พ่อหรือแม่กันแน่ล่ะ ของอย่างนี้มันต้องท้าดวลกันให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย เอาประหลาดดีไหมล่ะ สัตว์ส่วนใหญ่ต้องเกี่ยวพาราสีเพื่อที่จะมีคู่ แต่นี่กลับสู้กันเพื่อที่จะแย่งตำแหน่งพ่อแม่ แม้ก็ว่าไม่ได้นะ เพราะการเป็นแม่ต้องใช้พลังงานในตัวมากกว่า และเหนื่อยกว่านะสิ การโจมตีเพื่อสืบพันธุ์ในบางครั้งอาจต้องใช้เวลานานถึง1 ชั่วโมง กว่าจะรู้แพ้รู้ชนะ หรือบางทีก็แพ้ทั้งคู่ บาดเจ็บกันไปฟรีๆ โดยไม่มีผู้สืบสกุล นับเป็นการรักษาเผ่าพันธุ์ที่แสนประหลาด แต่ก็นั่นแหละค่ะ เพราะธรรมชาติได้รังสรรค์สรรพชีวิตให้มีความหลากหลายและงดงาม จนบางครั้งก็เกินกว่าที่เราจะสามารถจินตนาการได้เลย หลับตาข้างเดียว มาดูการงีบแบบแหวกแนวพิสดารด้วยการหลับตาข้างเดียวก็พักผ่อนได้ เป็นกลวิธีปรับตัวให้เข้ากับชีวิตในท้องทะเลของเจ้าโลมา เนื่องจากโลมาต้องหายใจทางปอด โดยการสูดออกซิเจนเข้าไปทางรูบนศีรษะ พวกมันจะอยู่ใต้น้ำได้นานสุด 30 นาที เราจึงเห็นโลมาขึ้นมารับอากาศบนผิวน้ำอยู่เสมอ และด้วยความอันตรายของท้องทะเล โลมาจึงวิวัฒนาการให้สามารถหลับ หรือพักสมองหนึ่งซีก โดยที่อีกซีกยังทำงานอยู่ เพื่อเป็นกลไกการป้องกันตัวจากนักล่า จะสังเกตได้จากการหลับตาซ้าย เพื่อพักสมองด้านขวา สลับกับหลับตาขวา เพื่อพักสมองด้านซ้ายทำให้สัตว์ชนิดนี้รู้สึกตัวอยู่เสมอ โดยที่สามารถจดจำได้ด้วยการมองเห็นจากตาเพียงข้างเดียว และถึงแม้ว่าจะไม่ได้หลับลึกก็ไม่มีอาการเหนื่อยล้าแต่อย่างใด ส่วนเราแค่อดนอนคืนเดียวก็แทบสลบแล้ว ปูปอมปอม มาถึงเชียร์ลีดเดอร์แห่งท้องทะเลอย่างปูปอมปอมที่ถือพู่สวยๆเอาไว้หนึ่งคู่ตลอดเวลา เจ้าพู่ที่ว่านี้จริงๆแล้วคือดอกไม้ทะเล ซึ่งเหมือนโลโก้ประจำกายของพวกมัน หากดอกไม้ทะเลเหลือเพียงดอกเดียว มันจะฉีกแยกออกเป็นสองดอก แต่ถ้าดอกไม้หายไปจากมือทั้งสองดอก เจ้าปูจะต้องไปหามาถือให้ได้ ด้วยวิธีที่แสนขี้โกง นั่นก็คือไปแย่งเอามาจากมือเพื่อนของมัน เมื่อดอกไม้ถูกดึงฉีกขาดติดมือมา ก็เจริญเติบโตได้ภายใน 2-3 วัน งานนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ยังไขปัญหาไม่ได้ว่า แต่เริ่มเดิมทีนั้น ปูปอมปอมไปเอาดอกไม้มาจากไหน เพราะแม้แต่ลูกเล็กเด็กแดงตัวกระเปียก ก็ถือดอกไม้ทะเลที่หาไม่ได้ในถิ่นนั้น แต่ที่แน่ๆก็สรุปได้ว่าของมันต้องมีตัวละคู่ ใครมามือเปล่า อายเพื่อนแย่เลย ระเบิดพลีชีพ มดนอกจากจะเป็นสัตว์ที่ขยันแล้ว ยังมีความจงรักภักดีต่อหมู่คณะไม่แพ้สัตว์ที่อยู่เป็นฝูงชนิดอื่น พวกมันสามารถสู้กับศัตรูและผู้ล่าแบบสุดชีวิต ไม่เพียงแค่กัดไม่ปล่อย บางชนิดยังสามารถระเบิดพิษใส่คู่ต่อสู้ได้ด้วย มดดังกล่าวถูกพบครั้งแรกในปี 1935 ที่เกาะบอร์เนียว โดยถูกเรียกว่ามดระเบิด เนื่องจากมันสามารถบอมสารพิษที่มีลักษณะสีเหลืองข้นเหนียว และกลิ่นฉุนคล้ายเครื่องเทศ ที่ทรงพลังจนทำร้ายศัตรูและผู้ล่าขนาดเล็กอย่างแมลงให้เสียชีวิตได้ แต่งูและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบางชนิด ก็มีสิทธิ์โดนบอมเครื่องแกงให้เจ็บปวดได้เช่นกัน ซึ่งการระเบิดครั้งนี้ก็ทำให้ตัวมดเองต้องตาย ถือเป็นการระเบิดพลีชีพเพื่อปกป้องการรุกรานอาณาจักรของมัน ให้พวกพ้องที่ยังมีชีวิตอยู่ ได้มีโอกาสขยายเผ่าพันธุ์ต่อไปนั่นเอง งานศพช้าง ช้างเป็นสัตว์ที่มีอายุขัยราว 70 ปี แต่ในบางครั้งด้วยเหตุการณ์ไม่คาดฝัน อาจทำให้มันเสียชีวิตก่อนวัยอันควร และยิ่งไม่น่าเชื่อเลยว่าช้างจะมีจิตใจอ่อนไหวเมื่อต้องเผชิญกับการสูญเสียหนึ่งในพวกพ้อง แม้ในบางครั้งอาจไม่ได้มีความสัมพันธ์กันทางสายเลือดโดยตรง แต่เมื่อเห็นว่าเผ่าพันธุ์เดียวกัน ก็แสดงความเศร้าโศกทั้งฝูง วนเวียนเฝ้าร่างผู้เสียชีวิตอยู่หลายวัน อาจมีการยกขบวนเคลื่อนศพ หรือไว้อาลัยด้วยการคร่ำครวญเสียงโหยหวน หรือพึมพำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากตัวที่เสียชีวิตเป็นหมู่คณะเดียวกับตน อาจมีบางตัวถึงขั้นซึมเศร้า ไม่ยอมกินอาหารจนตรอมใจตายได้ แม้ผู้เชี่ยวชาญยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าอาการเหล่านั้นเป็นเพราะเสียใจจริงหรือไม่ แต่ที่แน่ๆช้างจะไม่มีปฏิกิริยาเหล่านี้ต่อสัตว์อื่น คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว มังกรโคโมโดจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่ใหญ่ที่สุดในโลกชนิดหนึ่ง นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าหากอาศัยในแหล่งธรรมชาติ สามารถมีอายุยืนยาวได้ถึง 60 ปี อย่างไรก็ตาม ปัญหาการคุกคามที่อยู่อาศัยก็เพิ่มขึ้น ทำให้จำนวนประชากรของพวกมันไม่สมดุลในบางแห่ง การจะหาตัวผู้มาผสมพันธุ์ก็ยากเย็น ดังนั้นตัวเมียจึงสามารถให้กำเนิดลูกได้โดยไม่งอตัวผู้ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ยืนยันว่านี่คือการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ เนื่องจาก DNA ที่ซ้ำกันในไข่จะปฏิสนธิแทนสเปิร์ม แล้วฟักออกมาเป็นโคโมโด baby ที่ได้รับยีนจากแม่ทั้งหมด ซึ่งเป็นการรักษาเผ่าพันธุ์ไว้ได้ในสภาวะคับขัน ในกรณีที่แถวนั้นไม่มีตัวผู้ ส่วนเด็กๆที่เกิดมาอาจมีร่างกายอ่อนแอกว่าปกติอยู่บ้าง แต่ก็ยังสามารถรักษาสมดุลระบบนิเวศไว้ได้
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ